วันนี้มี เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มานำเสนอครับคุณลูกค้า มี เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มานำเสนอนะครับ เป็นรถค่อนข้างสวยนะครับคุณลูกค้า <laughs> ค่อนข้างสวยยังไง เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังนะครับคุณลูกค้า บางคนบอกเอ้ยมันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ทำไมบอกว่าสวย ก็ก็จะมีจุดที่แนะนำนะครับว่าเขาสวยยังไงนะครับ เดี๋ยวคุยให้ฟังนะครับคุณลูกค้า ครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้นะครับ เป็นรถ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ รถปี ห้าหก นะครับ รถปี ห้าหก นะครับปกติรถปี ห้าหก เขายังไม่ไม่ค่อยสวยนะครับคุณลูกค้าเขาจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ แต่คันนี้เขาจะมีความเดิม ความสวยในตัวของเขาอยู่นะครับ ความเดิมความสวยของเขาคือยังไงมั่ง ลูกค้าสังเกตไหมครับว่าสีเขาไม่มีรอยถลอกนะครับคุณลูกค้าสีเขาไม่มีถลอกนะครับฝากระโปรงสีเดิมนะครับ บางโคนสีเดิมนะครับ ไม่ยุบไม่คดไม่งอนะครับ คุณลูกค้า ประมาณนี้เลยนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ อย่างนี้เลย เขาใช้รถมายังไม่เคยตัดท่อนคลัตช์นะครับ ล้อหลังยังไม่เคยคลายนะครับ ล้อหลังยังไม่เคยคลายนะครับ เป็นล้อหลัง เป็นยางเดิมนะครับ ยางเดิมติดรถมานะครับ ดอกยังเหลือเยอะนะครับ แต่ก็ <laughs> มีรอยตะกุยตะกุยนะครับ เพราะว่าเป็นรถ จังหวัดเลยนะครับ รถจังหวัดเลยเขาก็จะขึ้นเขาลงเขาหน่อยจะมีรอยตะกุยนะครับ ใช้งานจริงๆคันนี้ใช้งานไม่เยอะนะครับ กระบอกช่วยยกเดิมครับ เดิมๆอยู่นะครับ กระบอกช่วยยกเดิมนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเดิมๆประมาณนี้เลยนะครับ ครับยางเดิมติดรถมานะครับ เป็นยาง ปีห้าหกครับติดรถมา <laughs> บางคนก็จริงหรือเปล่าก็ดูนี่เลยครับน็อตล้อยังไม่เคยคลายนะครับน็อตล้อ ติดรถมานะครับ ยางก็เป็นปีห้าหกครับเป็นปีผลิตปีห้าหกนะครับ บางคนตรงๆอย่างนี้เลยนะครับไม่คดไม่งอนะครับอย่างนี้เลยนะครับ ราคานำเสนอนะครับ ห้าแสนสองหมื่นบาทนะครับลูกค้า สนใจก็เข้ามาเลือกเข้ามาชมนะครับ ก็ รับประกันให้เครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับสีเดิมวิ่งเงียบนะครับวิ่งเงียบนะครับ ชุดด้านหน้าก็อย่างนี้ครับปากไอ้มีดไม่ยุบขับสลักแน่นอยู่นะครับ ก็เจ้าของเขา เป็นคนมีเงินนะครับเขาใช้น้อยนะครับจอดไว้มากกว่าใช้นะครับคุณลูกค้า ใครหาอยู่ก็คันนี้ได้เลยนะครับ ห้าแสนสองหมื่นบาทนะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สภาพดีแน่นอนนะครับ สนใจก็เข้ามาทดลองขับมาดูนะครับ